หน้าที่ของความเป็นพระ เป็นสมณะ เป็นผู้ประเสริฐ เราเป็นพระ เป็นเณร เป็นตาผ้าขาว เป็นแม่ชี ที่ได้รับโอกาสจากสังคม ให้บรรพชาอุปสมบท ถือศีลอุโบสถ คือเราได้รับการแต่งตั้งจากพระอุปัชฌาย์ให้เราทำหน้าที่ ประพฤติปฏิบัติตัวเอง ด้วยการสมาทานถือศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ถือศีลสิบ ถือศีลแปด เราได้รับการแต่งตั้งจากสังคมโดยสมมุติ ถ้าเราได้รับการแต่งตั้งแล้ว เราไม่ได้ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ ความบกพร่องมันก็เกิดขึ้นแก่เรา พระพุทธเจ้า ท่านถึงให้เราเป็นคนที่เสียสละ รับผิดชอบ จิตใจหนักแน่น ในสิ่งที่เราได้รับแต่งตั้งมอบหมาย พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทำพื้นฐานรากฐานไว้ดี มีประชาชนนับถือ เคารพกราบไหว้ ถวายปัจจัยสี่ อำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่าง ให้แก่พระ ให้แก่เณร ให้แก่ชี ถ้าใครปฏิบัติขาดตกบกพร่อง บุคคลผู้นั้น ชื่อว่าเป็นบุคคลหลอกลวง เป็นกาฝากของประเทศ เป็นกาฝากของสังคม หน้าที่ของเราคือรักษาศีลให้บริสุทธิ์ทุกข้อ เดินจงกรม นั่งสมาธิ ทำความเพียร เพื่อทำอาสวะให้สิ้น พระพุทธเจ้า ไม่ให้เราเอาความสุขในเรื่องฉัน เรื่องพักผ่อน เอาความสุขจากการบริโภคใช้สอยปัจจัยสี่ เพราะสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นของรกโลก มันเป็นของต่ำทราม ไม่เหมาะไม่ควรแก่ผู้ที่มุ่งมรรคผลพระนิพพาน พระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่สูงส่ง เป็นสิ่งที่ประเสริฐ จึงมีบุคคลส่วนใหญ่ ส่วนมากที่เข้ามาบรรพชาอุปสมบท มาเอาพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ทำมาหากิน เพราะไม่มีความสามารถในการทำมาหากิน เป็นพระนั่งง่าย ทำวัดสวดมนต์นิดๆหน่อยๆ ทำกิริยามารยาทเรียบร้อยพอสมควร ญาติโยมก็ให้ความเคารพนับถือ พอที่จะใช้สอยปัจจัยทั้งสี่ เพื่อดำรงชีวิตอยู่ได้ ความคิดอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า มันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง มันเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัว ข้าวแต่ละเม็ด สิ่งของที่ญาติโยมเข้ามาถวาย เสนาสนะที่โยมถวายปัจจัยมาให้สร้างนั้น เขาหามาด้วยความยากลำบาก เขาหวังที่จะได้บุญได้กุศล หวังที่จะให้นักบวชได้สืบทอดต่อยอดพระพุทธศาสนา วัด คือสถานที่ปฏิบัติ วัด คือสถานที่ฝึก วัดนี้ ไม่ใช่สถานที่ซ่องสุมบุคคลที่พิกลพิการ ไม่ใช่สถานที่ซ่องสุมของบรรดาผู้ที่ไม่มีความสามารถในการทำมาหากิน เพื่อให้เป็นที่พักพิงอิงอาศัย วัดนี้ คือสถานที่ฝึกคนที่มันไม่ดีให้มันดี คนที่ไม่เสียสละ ให้เสียสละ คนที่ไม่รับผิดชอบ ให้รับผิดชอบ คนที่ไม่หนักแน่นไม่ตั้งมั่นในความดีความถูกต้อง ให้เป็นคนตั้งมั่น วัดนี้ จึงเป็นสถานที่ฝึก บรรดาผู้ที่มาอยู่วัด พระพุทธเจ้า ท่านให้เราฝึกตัวเองให้เต็มที่ อย่าได้เห็นแก่กินแก่นอน พักผ่อนอยู่ไปเป็นวันๆ พระพุทธศาสนาที่ดีๆ แต่เราพากันมาอยู่มาอาศัย แล้วไม่ได้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ มางามในเบื้องต้น คือความรับผิดชอบ ศีลทุกข้อ ข้อวัตรปฏิบัติ ถึงเวลาให้เราไปทำเหมือนกับนาฬิกาที่มันหมุนตามกาลตามเวลา นิสัยเรามันขี้เกียจขี้คร้านเห็นแก่ตัว ตามใจตามอารมณ์นั้น คือนิสัยที่จะต้องมาฝึกมาหัด มาปฏิบัติ ไม่ใช่มาสั่งสมกองทุกข์กองกิเลส โดยไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝืน ไม่ได้ปฏิบัติ พระพุทธเจ้าสอนเรา ผอมก็ช่างมัน เหนื่อยก็ช่างมัน ลำบากก็ช่างมัน ถ้าเราไม่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เราจะเปลี่ยนจากไม่ดี ให้มันดีได้อย่างไร เปลี่ยนจากดีแล้วให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างไร การประพฤติการปฏิบัตินี้เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาในเวทีนี้ เข้ามาในสนามนี้ พระพุทธเจ้าให้เราปฏิบัติเพื่อที่เราจะได้เคารพกราบไหว้ตัวเอง นิสัยเรามันเป็นคนสันดานชั่ว ไม่กลัวบาป หน้าด้าน พระพุทธเจ้าจัดว่าความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ คือพระอรัชชี เนนอลัชชี ตาผ้าขาวแม่ขาวอรัชชี คือผู้ไม่ละอายต่อบาป คือผู้ที่จะทำให้ตัวเองตกต่ำหรือเสื่อม และทำให้คนอื่นตกต่ำและเสื่อมไปด้วย คนเก่งคนฉลาดมันหาได้ไม่ยาก แต่คนที่ตั้งใจเสียสละรับผิดชอบ มีความหนักแน่นนี้ มันหาไม่ค่อยจะมี วัดหนึ่งหนึ่งน่ะ พระพุทธเจ้าท่านมอง พระอรหันต์ท่านมอง ครูบาอาจารย์ท่านมอง ว่าใครบ้างมีความรับผิดชอบ ใครบ้างมีความตั้งมั่นและเสียสละ บุคคลอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในที่สุด เราเป็นคนที่จะต้องมาฝึกมาปฏิบัติ เพื่อสร้างบารมีให้กับตัวเอง ถึงจะบวชไม่นาน เราก็ตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่เต็มร้อย เหมือนพระพุทธเจ้าสอน ยิ่งบวชนานนั้น ยิ่งเอาจริงเอาจัง มันจะได้เป็นตัวอย่างทั้งกาย ทั้งวาจา ทั้งใจ คนเก่าก็ยิ่งแย่ พระเก่าก็ยิ่งแย่ พระเก่านั้น วัดก็ไม่กวาด ทำวัดก็ไม่ค่อยจะทำ นั่งสมาธิ เดินจงกรมน่ะ ยิ่งไม่เอา อย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เรียกว่าพระ คือเปรตตนหนึ่งเท่านั้นอยู่ประจำวัด เรามองดูสิ วัดหนึ่งหนึ่งนี้ มันมีเปรตกี่ตัว เปรตผู้ชาย เปรตผู้หญิง มันมีกี่ตัว ถ้าเราไม่ปรับตัวเอง เข้าหาพระวินัย หาข้อวัด หาสมาธิ ทำตามใจตัวเอง เรานั้นก็คือเปรตตนหนึ่งประจำวัด พระเราเณรเรา โยมผู้ปฏิบัติธรรม สิ่งที่มันจะไม่สงบนั้น คือการผิดศีล โยมเราก็เหมือนกัน ถ้าผิดศีลแล้วมันไม่ต้องสบายแน่ ถึงจะมีความสุข ก็ความสุขแบบเป็นคนที่เขาเรียกว่า จิตใจอันธพาล ไม่ใช่จิตว่างจากกิเลส ทำวัดเช้าน่ะ เป็นสิ่งที่ได้บุญได้กุศลเยอะ พระพุทธเจ้า ให้เราฝืนความเหนื่อย ความยากความลำบาก เหนื่อยก็ช่างมัน ลำบากก็ช่างมัน ง่วงเหงาหานอนก็ช่างมัน พระพุทธเจ้า ให้เราเอาความสุขกับการเสียสละ เอาความสุขจากการละความเห็นแก่ตัว ถ้าเรามาบวชมาอยู่วัดในสภาพอย่างนี้ จิตใจของเรามันจะผ่องใสได้อย่างไร มันจะประเสริฐได้อย่างไร เพราะเราเอาเปรียบประชาชน เราเอาเปรียบชาวบ้าน เราหน้าด้านหน้ามึนนะ เราไม่ละอายหรือ ที่ชาวบ้าน เขากราบเรา ไหว้เรา เขาใส่บาตรแล้ว เขายกมือใส่หัวเราทุกคนเลย เรามันกล้าเหรอ ที่ให้เขายกมือใส่หัว เราจะไปโทษโยม ว่าเขาไม่เคารพนับถือนั้นไม่ได้ เพราะเราไม่สมควรที่จะให้โยมเขากราบไหว้เคารพนับถือ คนเราน่ะ ถ้าเราจะมาเอาตัวเองเป็นใหญ่ไม่ได้ มันยิ่งแย่ไปทุกวัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมเหล่าใด เป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ เป็นไปเพื่อสั่งสมกองกิเลส เป็นไปเพื่อลุ่มหลงในกามคุณ ไม่ได้อด ไม่ได้ฝืน ไม่ได้ทน ธรรมเหล่านั้น ไม่ใช่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราน่ะ เราไปมองไกลเกินว่า นักการเมืองคอร์รัปชัน ข้าราชการคอร์รัปชัน ถ้าเราจะดูเข้ามาใกล้น่ะ ตัวเราคนหนึ่ง คือตัวยง คือผู้คอร์รัปชันน่ะ ไม่ใช่พระ ก็อ้างตนว่าเป็นพระ ไม่ใช่สมณะ ก็อ้างตนว่าเป็นสมณะ เป็นผู้หลอกลวงน่ะ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นพระ เป็นสมณะ เป็นผู้ประเสริฐน่ะ การปฏิบัติ เราไม่ต้องหนีไปไหนหรอก เราไม่ต้องหนีไปป่าไปเขา ไปถ้ำ ไปอะไรหรอก พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ให้เราถือนิสัยของพระพุทธเจ้า เอาพระธรรมเป็นที่ตั้ง ให้มันรักษาพระวินัยได้ทุกข้อ ให้เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติสมควร มันถึงจะเป็นไปตามลำพังใจ เป็นไปตามความปรารถนาของตนเองได้ คือเป็นบุคคลที่ไม่เสื่อมน่ะ นี่เรายังเป็นพระเสื่อม เณรเสื่อม ชีเสื่อม พระพุทธเจ้า ให้เราทุกคนพิจารณาปัจเจเวกขณะทุกๆวันนะ วันคืนล่วงไปล่วงไป เรากำลังทำอะไรอยู่ เราติเตียนตนเองได้โดยศีลหรือไม่ เรามีความเสียสละเพียงพอแล้วหรือไม่ มีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่หลงในกิเลส อัตตาตัวตนแล้วหรือไม่ พระพุทธเจ้า ให้เราพิจารณาตนเอง เราจะได้แก้ไข อดีตที่มันผ่านไป มันก็เอาคืนมาไม่ได้ อนาคตคือความดีที่กำลังจะทำนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกอย่างนั้น มันมีเหตุมีปัจจัย ไม่ใช่เรื่องลมๆแล้งๆ ไม่ใช่เรื่องลอยๆ ยาเสพติดก็เป็นสิ่งที่ละได้ยาก กิเลสทั้งหลายทั้งปวง ยิ่งเป็นสิ่งที่ละได้ยาก ถ้าเราใจไม่แข็งแรง ไม่เอาชีวิตเป็นเดิมพันกันเลยน่ะ มันคงบรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้ เรามาบวชเดือนสองเดือน มาบวชเป็นปีหรือหลายปี เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนี้ แสดงว่าเราคือบุคคลที่เป็นโมฆะ แสดงว่าเรานี้เสียสละน้อย รับผิดชอบน้อย ไม่มีความตั้งใจในธรรม เราดูตัวอย่าง อย่างหลวงปู่มั่น ท่านเป็นพระอย่างไร ท่านเป็นพระที่เอาจริงเอาจัง เป็นพระที่ตั้งอกตั้งใจ หลวงพ่อชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพงก็เหมือนกัน ท่านหลวงตามหาบัว ท่านเจ้าคุณพุทธทาสภิกขุก็เหมือนกัน ท่านเหล่านี้ดูแล้วน่ะสุดยอด ไม่ได้เอาตัวเองเป็นใหญ่ ท่านเอาธรรมะ เอาพระวินัยของพระพุทธเจ้าอย่างเดียว วันไหนถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมวินัย วันนั้น หัวใจเราเป็นพระ ถ้าวันไหน เราปล่อยใจไปทางโลก คิดอะไรก็เหมือนทางโลกหมด เขาเรียกว่าเป็นโยม วันไหนเรากลัวความยากลำบาก กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อย กลัวทำวัดเช้าวัดเย็น เขาเรียกว่าหัวใจเราเป็นอสุรกาย ไอ้พวกเปรตพวกยักษ์พวกอสุรกาย มันอยู่ในใจของเรานี้นะ ในชีวิตประจำวัน พระพุทธเจ้า ท่านให้เราดูว่า เรามันเป็นพระ หรือว่าเป็นนายเป็นอีน่ะ เราจะไม่ได้เอาผ้าเหลือง เอาการโกนหัวหลอกเขาไปเรื่อยๆเราลองคิดดูสิ อย่างลิงตัวหนึ่งอย่างนี้แหละ เราอยากแต่งตั้งให้มัน เราก็เอาเสื้อใส่เอากางเกงมาใส่ให้มัน มันก็เป็นขนาดนั้นนะ แต่ว่าความประพฤติมัน ก็ยังเป็นลิงอย่างเก่า ถ้าเราไม่ตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะ เราไม่ดีแน่ เราต้องเลวแน่นอน บางคนก็สงสาร คนโน้นก็สึกไป คนนี้ก็สึกไป แต่ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้มองอย่างนั้นนะ ครูบาอาจารย์มองว่า เจ้านี่ มันสึกไปดีแล้ว มันมีความละอายต่อบาป มีความเกรงกลัวต่อบาป มันขอลาหลวงพ่อสึกไป แต่ยังมีอีกหลายเจ้า ที่ยังไม่มีความละอายต่อบาป ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาป รู้ว่าตัวเองแย่ ก็ยังไม่ยอมสึก มันทำให้หลวงพ่อหนักอกหนักใจ พระพุทธเจ้า ท่านไม่ให้เอาปริมาณนะ ท่านให้เอาคุณภาพ ท่านถึงแต่งตั้งว่าสงฆ์สาวกในพระพุทธเจ้า คือผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควร ที่จะเคารพกราบไหว้ มันมียี่ห้อของมันอยู่ ยี่ห้อคือความประพฤติ ถ้าผู้มาบวชมาอยู่วัด ไม่ตั้งอกตั้งใจนั้น เขาเรียกว่าเป็นบุคคลอนาถา บุคคลอนาถาก็หมายถึงคนยากคนจน คนไม่มีญาติพี่น้องวงตระกูล เปรียบเสมือนพระเราเณรเราชีเรา ที่มาบวชมาปฏิบัติ แต่ว่าไม่ประพฤติปฏิบัติเขาเรียกว่าเป็นพระอนาถา เป็นพระปล่อยตัวเองไปตามกรรมตามเวร ที่ไม่มีรากเหง้าเหล่ากอของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ตั้งอยู่ในพระธรรม ไม่ได้เดินตามรอยของพระอริยสงฆ์น่ะ เรื่องทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนนี้ มันใหญ่มาก ยิ่งกว่าภูเขาพระสุเมรุอีก ยากที่ทุกคนจะต้องพังทลายได้ ถ้าเราไม่ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ตั้งมั่นในพระพุทธเจ้า ตั้งใจปฏิบัติบูชา เอาร่างกายนี้ เอาชีวิตที่ประเสริฐนี้ มาประพฤติปฏิบัติ ยอมตัด ยอมละ ยอมวาง ความชอบใจ ความไม่ชอบใจ ออกจากเรา ทุกท่านทุกคนน่ะ ลองถามตัวเองดูว่า สิ่งดีๆ สิ่งที่ประเสริฐนี้ ทำไมมันไม่ยอมปฏิบัติ เมื่อไม่ประพฤติปฏิบัติ แล้วมันจะได้ผลอย่างไร วันนี้ ได้นำพระธรรมคำสั่งสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากล่าว ด้วยความเมตตาของพระพุทธเจ้า ของครูบาอาจารย์ ขอให้ทุกท่านทุกคนน่ะได้เข้าใจ ในการประพฤติปฏิบัติว่า การปฏิบัติ มันต้องปฏิบัติอย่างนี้ มันถึงจะเข้าถึงอรรถถึงธรรม ถึงสัจธรรม ถึงมรรค ถึงผล เป็นการที่เดินตามรอยของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง โอวาท หลวงพ่อกัณหา สุขกาโม ให้ไว้ ณ วันศุกร์ที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา